สำนักงานประกันสังคม คืนเงินชราภาพให้กับผู้ประกันตน ทำเรื่องขอรับเงินชราภาพได้เมื่อไหร่ทำเรื่องขอรับเงินชราภาพได้ที่ไหน ทำเรื่องขอรับเงินชราภาพได้ภายในกี่ปี และผู้ประกันตนจะรู้ได้อย่างไร ว่าจะได้รับเป็นเงินก้อนบำเหน็จครั้งเดียว หรือจะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ประกันสังคมเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน คนประกันสังคม จะต้องรู้ต้องทราบกันนะครับ หลายประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพโดยเฉพาะเรื่องของเงินชราภาพเมื่อไร ถึงจะทำเรื่องขอรับเงินชราภาพได้ทั้งที่ไม่ได้ทำงานแล้ว ได้ทั้งที่เป็นเงินของตนเองแท้ๆก็ต่อเมื่อฝ่ายบุคคล มีการแจ้งการพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ หรือ ต้องครบ 2 เกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และผู้ประกันตนมาตรา 39 จะต้องไปลาออกเองที่สำนักงานประกันสังคมเท่านั้น ซึ่งหากมีเงื่อนไขเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ไม่สามารถขอทำเรื่องขอรับเงินชราภาพได้ ยกตัวอย่างอาทิเช่น ผู้ประกันตนพ้นสภาพไม่ได้ทำงานแล้วเมื่อมีอายุ 50 ปี ก็ต้องรอให้มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ก่อน ซึ่งหากมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ หลังวันเกิดเดือนเกิด ผู้ประกันตน ก็จะสามารถไปขอทำเรื่องขอรับเงินชราภาพคืนได้เลยที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศทุกจังหวัดทุกสาขา ทำเรื่องขอรับเงินชราภาพคืนได้ภายใน 2 ปี เช่นหากผู้ประกันตนเกิดวันที่ 27 มีนาคม ปีพ.ศ. 2516 จะมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์เมื่อวันที่ 27 มีนาคม ปีพ.ศ. 2571 ถึงจะมีสิทธิ์ขอรับเงินชราภาพคืนได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนบำเหน็จ ชราภาพหรือจะเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต แต่หากผู้ประกันตนมีอายุเกิน 55 ปีบริบูรณ์มาแล้วและปัจจุบันยังทำงานอยู่ก็ต้องรอให้ผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานแล้วหรือให้ฝ่ายบุคคลแจ้งการลาออกแจ้งการพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนก่อนถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินชราภาพคืนได้ภายใน 2 ปีที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศทุกจังหวัด ทุกสาขาได้เช่นกัน อาทิเช่น ผู้ประกันตนมีอายุ 58 ปี ยังทำงานอยู่ปัจจุบัน ผู้ประกันตนต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนก่อน หรือฝ่ายบุคคลมีการแจ้งการลาออก แจ้งออกจากระบบประกันสังคม ด้วยแบบฟอร์มสปส 6-09 จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินชราภาพคืน ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนบำเหน็จชราภาพ หรือเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต เช่นหากฝ่ายบุคคลแจ้งการลาออกวันที่ 31 มีนาคม ผู้ประกันตนถึงจะไปทำเรื่องขอเงินชราภาพคืนได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไป แต่แนะนำนะครับให้ไปทำเรื่องวันที่ 4 เป็นต้นไป เพราะว่าระบบประกันสังคมจะมีการประมวลผล ไม่ต่ำกว่า 3 วัน ซึ่งจะรู้ได้อย่างไร ว่าผู้ประกันตน จะได้รับเงินเป็นเงินก้อนบำเหน็จ ชราภาพ หรือ จะได้รับเงินเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต หากผู้ประกันตนเข้าไปเช็คยอดเงินสมทบ และผู้ประกันตนส่งเงินสมทบน้อยกว่า 180 เดือน ผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จ ทั้งหมดคืน และหากผู้ประกันตนเข้าไปเช็คและมียอดเงินสมทบเกินกว่า 180 เดือน เกินกว่า 180 งวด ผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนตลอดชีวิต ลองเข้าไปเช็คเงินสมทบของท่านดูว่า ท่านมีเงินสมทบกี่งวด ท่านมีเงินสมทบกี่เดือน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนกันนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ